สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวเขาใหญ่กัน เพื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะมา มาดูกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง โรงแรมที่พักจะเป็นยังไง อาหารจะมีอะไรบ้าง การเดินทางครั้งนี้จะสนุกแค่ไหน ตามมาเลย เปิดทริปมาด้วยความชุ่มฉ่ำ ฝนตกเกือบตลอดทางเลยครับ จุดหมายแรกของเราคือ ร้านอาหารบ้านสวนตายาย นี่มีพนักงานตัวน้อยๆมาต้อนรับด้วย บรรยากาศร้านร่มรื่นมาก ต้นไม้เขียวสบายตา ครั้งนี้เราได้ที่นั่งตรงริมสระด้วย
เห็นแล้วของพี่เจส่งมาพี่เจไม่ยอมส่งมาให้
ได้เวลาสั่งอาหารกันแล้ว จะกินอะไรดีนะ หลังจากสั่งไม่นานครับ อาหารชุดแรกก็มาเสิร์ฟ มีคอหมูย่างสองจาน เนื้อย่าง ผัดเผ็ดพวงไข่ แนะนำครับ เนื้อย่างคือดีมาก เป็นเนื้อติดมัน ย่างมาแบบฉ่ำๆกำลังดี นอกจากนั้นก็มีทอดมันปลาช่อนลุยสวน ผัดฉาทะเล กระเพราคอหมู ต้มยำทะเล ซอยจุ อาหารรสชาติดี อร่อยทุกอย่างเลยครับ ราคาก็ไม่แรงด้วย จากร้านอาหารก็เดินทางไปที่พักกันครับ ทริปนี้เราพักกันที่ทอสคานาวัลเล่ ในคืนแรกเราจะพักกันที่ Hotel La Casetta และคืนที่สองที่ Castello Della Valle Hotel La Casetta เป็นหนึ่งในห้าโรงแรมที่อยู่ใน Toscana Valley ขับรถเข้ามาจะมีบันทึกทะเบียนรถ และมีพี่รปภคอยอำนวยความสะดวกตลอดทางเลยครับ ไม่ต้องกลัวหลงทางนะ บรรยากาศที่นี่สวยมาก ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
ต้นอะไร
มาถึงแล้วก็เข้าไปเช็คอินกันครับ หลังจากนั้นน้องพนักงานก็จะพาเราไปที่ห้องพัก
ตรงนั้นมีที่จอดรถเนาะ สาม ไปขับตามน้อง
เราได้ห้องพักที่อาคาร สาม อี ทั้งตัวอาคารจะมีห้องพักทั้งหมด สี่ ห้อง ดูเงียบสงบและเป็นส่วนตัว มาสำรวจภายในห้องพักกันครับ อืม หลังจากเก็บของและพักผ่อนสักแป๊บ เราก็ขับรถเข้าไปที่ตัวอำเภอปากช่อง เพื่อไปตีแบดกันครับ ใช่แล้วล่ะครับ ฟังไม่ผิดหรอก เราไปตีแบดมินตันกันที่สนามปากช่องอารีนา ที่นี่นะครับจะมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียม และสนามแบดมินตันให้เช่า มีสนามแบดมินตัน หก คอร์ต และสนามฟุตบอลหญ้าเทียม สอง สนาม พอออกกำลังกายเสร็จก็มาเติมพลังกันต่อครับ ที่ร้านต้อยข้าวต้ม อยู่ที่ตัวเมืองปากช่อง เป็นร้านที่น้องๆที่สนามแบดแนะนำมา ขอบคุณนะครับ เมนูแรกแซลมอนดองซีอิ๊วนี่มีหนุ่มเกาหลีแนะนำวิธีการกินด้วย ตอนแรกที่มาเสิร์ฟนะครับ เราเห็นกล่องกันแล้วก็ เอ๊ะ ยังไง แต่พอได้กินนะ อร่อยเฉย น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก ตามมาด้วยเมนูตำโคราช ไข่เจียวหอยนางรม ซุปเปอร์ขาไก่ ยำปลาสลิด ยำวุ้นเส้น และอส่วนหอยนางรม ขาหมูทอด หน้าตาธรรมดาแต่อร่อยมาก หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ผักบุ้งไฟแดง โดยรวมร้านนี้อร่อยราคาดี แต่ถ้ามาช่วงพีคๆอาจต้องรออาหารนานนิดนึง อิ่มแล้วก็อาบน้ำรีบเข้านอน พรุ่งนี้ยังมีมื้อเช้ารออยู่ เช้าแล้วก็ไปทานอาหารเช้ากันที่ร้านขับลาโก้ มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลย ป่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง พออิ่มแล้วก็เดินเล่นกันครับ แล้วก็ไปอบไอน้ำผ่อนคลายกันสักหน่อย เที่ยงแล้วได้เวลาเช็คเอาท์ แล้วก็ใช้คูปองเครื่องดื่มฟรีที่เราได้มาตอนเช็คอิน เรามาที่คลับลาโก้กันอีกครั้ง เจอเจ้าถิ่นดักรอเก็บค่าผ่านทางอยู่ด้วย ระหว่างนี้ก็คุยกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรต่อดี เพราะมีอะไรให้ทำเยอะมาก รวมทั้งมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน เครื่องดื่มมาแล้ว อืม ได้เป็นแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลย ถือว่าเป็น welcome drink ที่เหนือความคาดหมายมากๆ ใกล้จะได้เวลาเช็คอินของที่พักถัดไปแล้ว เราเดินทางต่อไปที่พักของคืนนี้ อยู่ภายในทอสคานาวัลเล่ ห่างจากลาคาเซต้าประมาณ ห้า นาที คืนนี้เราจะพักกันที่คาสเทโลเดลาวัลเล่ ใกล้ๆกับทาวน์สแควร์ มาสำรวจห้องพักกันหน่อย หอมสะอาดและกว้างมาก อืม มีอ่างจากุซซี่ด้วย และกิจกรรมที่ผ่านการคัดเลือกของเราวันนี้ก็คือ ว่ายน้ำนั่นเอง สระว่ายน้ำที่นี่นะครับ สวยและน่าลงไปเล่นน้ำจริงๆ และยังมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันเยอะมากด้วย
จะ hardcore เกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวรอพี่โทรแป๊บนึงถ้างั้น
อันนี้เอามาจากไหน
เตรียมพร้อม นักกีฬาว่ายน้ำมีแผ่น
อืม บรรยากาศดีจริงๆนะครับ
มีบ้านสร้าง
แวะมาเล่นน้ำที่อีกสระหนึ่งกันครับ อยู่ไม่ไกลกัน เล่นน้ำกันเสร็จแล้ว กิจกรรมต่อไปของเราก็คือ ใช่เลย ตีแบดกันครับป่ะ วันนี้เราตีแบดกันในทอสคานาวัลเล่ที่นี่เขามี sport club มีทั้งสนามเทนนิส แบดมินตัน และปิงปอง หลังจากนั้นเราก็ออกมาทานข้าวกันที่ร้านข้าวต้มหลักเฮงเพราะร้านในทอสคาน่าถูกจองจนเต็มหมดแล้ว
วันนี้มากิน ข้าวต้มหลักเฮงนะครับรถเยอะมากคนก็เยอะมากเช่นกัน
เมนูเย็นนี้มียำวุ้นเส้นโบราณ ยำปลาสลิด หมึกผัดไข่เค็ม แกงส้มผักรวมกุ้ง
อาหารฟิวโต๊ะจีนนะครับ อาหารมาแล้วยังไม่ถึงสามสิบวิก็หมดแล้วครับ
เมนูเซตต่อไป ห้อยจ้อกระพง ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ เป็ดพะโล้หลักเฮง
ไหนไข่เยี่ยวมา
กระเพราหมูกรอบ ปลากระพงผัดชา
กะเพราหมูกรอบ
เพราะคนก็ข้างเยอะ อาจต้องใช้เวลารออาหารสักนิด แต่ก็มีพนักงานมาคอยเช็คตลอด น่ารักเนอะ เช้าแล้วก็ได้เวลาไปทานอาหารเช้ากัน เช้านี้เราทานกันที่ Town Square Suite อยู่ถัดจากที่พักพวกเราไป เดินไป ห้า นาทีก็ถึงแล้วครับ หรือจะใช้บริการรถกอล์ฟของโรงแรมก็ได้ มานั่งกินข้าว เมาท์มอยกันสักหน่อยก่อนจะกลับ แวะมาดูฟิตเนส ซาวน่า steam ในโซนของ Town Square Suite กันครับ มีร้านเช่าจักรยานด้วย และส่วนของลานกิจกรรมที่ให้เด็กมาเล่น แขกที่พักโซนอื่นๆ ก็สามารถมาใช้บริการได้เช่นกันนะครับ หลังจากเช็คเอาท์ก็แวะเดินเล่นที่โซนพอร์โตฟิโนกันก่อน โซนนี้จะมีสองโรงแรม คือ Hotel Portofino และ Toscana Piazza ที่เห็นเป็นตึกสูงๆ มีโซนร้านค้า ร้านอาหารริมทะเลสาบให้เดินเล่นและถ่ายรูปชิลๆด้วย สำหรับโซนนี้คนที่ไม่ได้เข้าพักที่นี่ก็สามารถมาเดินชิลๆ มาถ่ายรูปสวยๆกันได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ น่าสนใจเลยใช่ไหม หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเดินทางกลับ ก่อนหน้านั้นคุยกันว่าถ้าแวะกลางทางที่ไหนจะบอกในไลน์กลุ่มขับไปได้แป๊บเดียวในไลน์กลุ่มก็เด้งขึ้นมาว่า แวะที่บรรยากาศคาเฟ่กันนะ เล่นเอาเลี้ยวรถกลับแทบไม่ทันเลย ก่อนเข้าไปในบริเวณร้านจะต้องจ่ายค่าเข้าคนละ หนึ่งร้อย บาท จะได้คูปองมาหนึ่งใบมูลค่า หนึ่งร้อย บาท สามารถนำมาใช้แทนเงินสดเพื่อซื้อสินค้าและเครื่องดื่มภายในร้านได้
ถ้าเกิดไม่ถึงทอนเราไหม
ข้างในได้ออกแบบเส้นทางภายในร้านให้เราได้เดินลัดเลาะไปตามโซนต่างๆของร้าน เริ่มตั้งแต่ทางเข้าจะเป็นทางลาดขึ้นไปโซนคาเฟ่ให้เราได้เลือกเครื่องดื่มที่เราชอบ จากนั้นก็เดินต่อไปยังโซนต่างๆ เพื่อหามุมที่ชอบ นั่งจิบเครื่องดื่มซึมซับบรรยากาศชิลๆ ที่นี่มีเมนูเครื่องดื่มและขนมให้เราเลือกได้หลากหลาย น่าทานทุกเมนูเลย
ดูดีอันอันนี้ก็ดูดีอันนี้ดูดีกว่า อันนี้ดูดีกว่า โอเค
ได้เวลาล่ำลากันแล้ว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันการเดินทางครั้งต่อไปครับ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นหรือคำถาม โพสต์บอกได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ยินดีมากๆ แล้วเราเจอกันการเดินทางครั้งต่อไปครับ บ๊ายบาย